อ่า อี พี นี้นะครับเราจะมาดู เจ้าบอนเลมอนนะครับ เราจะมาทำการตัด ลูกมันนะครับ ลงกระถาง อันนี้ผมได้ทำไว้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งได้ครับนี่ครับมันเป็นไหลออกมาแบบนี้ใช่ไหม เราก็ เอา วัสดุปลูกนะครับเป็นกาบมะพร้าวนะครับใส่กระถางมาลองไว้ตรงข้อที่รากจะออกเนี่ย ผมก็วางไว้นะฮะตอนนี้รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะมีรากแล้วแหละ นะดูเนี่ย มีรากแล้วฮะเห็นไหม เริ่มมีรากแล้วครับนี่ เนี่ยผมจะตัดแล้ว ครับเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดนะฮะนี่ครับเราตัดเวลาเราตัดนี้เราก็ตัด ระหว่างนี้นะฮะ ก็ตรงนี้จะเป็นรากนะครับตรงนี้จะเป็นลำต้น อันนี้ก็จะ มาจากต้นแม่เนี่ยนะครับอ่าผมจะตัดนะครับตัดตรงนี้นะฮะ อันนี้รากน้องนี่ออกพอสมควรแล้วนะ ก็คิดว่าน่าจะรอดแล้วนะครับเพราะว่ารากเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะทำการ เดี๋ยว ยึดลำต้นไว้สักนิดหนึ่งครับ แล้วก็นำปูนแดงครับ ปูนแดงนะฮะ ทาไปบริเวณแผลเนี่ยครับ แผลน้องเนี่ยครับ ทาครับ นี่ ก็ปล่อยให้แห้งครับ นี่ครับ ก็เป็นการล่อรากอย่างหนึ่งนะครับการชำอย่างหนึ่งที่ ใช้วัสดุธรรมชาตินะครับ ก็ให้น้องเนี่ย รากได้ออกมาเองนะครับ